สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็พบกับช่อง MYLOVE Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีน้องคนหนึ่งนะคะ ขอมานะคะว่าให้เล่น LINE Play ให้ดูหน่อยนะคะ ก็เราก็เล่นมานานแล้วนะ ก็ไม่ถึงนานมากเท่าไหร่เราก็เพิ่งโหลดมาเมื่อสาม สามสองวันที่แล้วเอง มันมีแค่เนี้ย คือบอกตรงว่าเราไม่ได้สร้างอะไรเลย ก็เพิ่งโหลดมาเล่นได้แค่สามวัน ก็ไม่ได้เล่นอะไรเลย ก็ไม่ค่อยชอบเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่ ก็ background ก็น่ารัก เข้าไปดูในบ้านของเรา บ้านเฉยมาก บอกตรง มีแค่ที่นอน โต๊ะเขียนไดอารี่ กล้องถ่ายรูป อันพวกฉันวางหนังสือ เตาผิง แล้วก็อันนี้ตู้เสื้อผ้า เครื่องซักผ้า โซฟา มีอาหาร มีโต๊ะกินข้าว ห้องครัว ไปเรียกสัตว์เลี้ยงกัน สัตว์เลี้ยงมา
ได้หกบาท สปอนเซอร์ขวดนึงก็ยังประทันได้อยู่
เราก็ต้องเล่นกับสัตว์
ชาหนึ่งได้แปดบาท
แล้วก็ห้องครัวก็เป็นพวกชั้นวางรองเท้า
ลดไปสามสิบบาท
ก็มีประมาณนี้นะคะ แต่ช็อตเด็ดที่ชอบที่สุดคือไปบ้านคนอื่นแบบ แบบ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 ยังไงอะ คือเราไปได้ทุกที่อะ เย่เย่เย่ ไปบ้านคนอื่นกันเถอะ บุกลุกลามบ้านคนอื่น ฮิปฮิปพุเล่ ไปแบบไม่สนใจคนอื่นเลย จะไปผิดไหม กูไม่ผิด คือเราจะไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราโอ้โห ปลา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 ไม่ทราบว่าเรามาโผล่ที่บ้านใครเอ่ย โอ้โห เหมือนจะคล้ายๆเหมือนบ้านแม่มด เราช่วยเพื่อนเราต้นไม้ดีกว่า ลาลาลา นี่เดี๋ยวเราทำความสะอาดตรงนี้ให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูอ่างอาบน้ำนางสิ โอ้โห ดูใหม่นะ อ่างอาบน้ำเป็นหม้อไฟอย่างนี้ เป็นเหมือนหม้อต้มยาสมุนไพร โอ้โห บ้านเธอนี่แบบ แนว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  แนวแนว เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหลังนี่เธอมาแอบดูฉันอาบน้ำเหรอ ไอ้ลามก ปลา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  เอาไปแล้ว อืม ลามกมาแอบดู แล้วก็เป็นเตียงนอน อุ้ยมันก็น่ารักอยู่นะคะ บ้านหลังนี้ โอ้โห โซฟา ทำไมขึ้นหน้า เดี๋ยวตัวอะไร ล็อกแอนโล ลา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  เอาเหอะป่ะป่ะ คลิปนี้อาจเป็นคลิปสั้นๆ ถ้าดูแล้วสนุก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ยังไงยังคลิปยังไม่จบค่ะคุณพี่ อ๋อเหรอ นึกว่าคลิปเราจบแล้ว เอ่อ คลิปคุณยังไม่จบนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสภาพบ้านทั้งหมด ก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้เนาะ ก็อย่าว่ากันนะถ้าคลิปมันสั้นเกินไป ลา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 อย่าว่ากันนะ งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูไดอารี่ก่อนแล้วกัน ไดอารี่ของเด็กผมสั้นนะคะ ฝากติดตามใน YouTube ด้วย MYLOVE Channel นะคะ ดาราตาฝนฮ่าอะไรก็ไม่รู้ ลงมั่วๆซั่วๆซ่าๆอะไรก็ ลงลงไปเถอะมันลงได้ ลงได้ไหนก็ลงไปก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตมันเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บอกเลยวันนี้ลงคลิปเยอะหน่อยนะ เพราะโหลดเกมมาเยอะเลย หน้าคนหน้าครบน่ารัก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ